โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย เอาไงดีวะ
โอ้ยโอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
กูไม่กินคนหนึ่งอันเนี้ย
Conrati, call me Conrati.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะคะที่ฉันโพสต์ไว้ว่า กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมใครอยากทำเมนูอะไรว่ามานะคะคนนี้ค่ะคุณอุ่มอิ่มทิติมวยนะคะ
ออมแอมนิติมา
อ๋อเหรอเพชรก็เลือกที่จะทำแกงส้มชะอมกุ้ง ที่ขาดไม่ได้เลยคือชะอมนะคะ ไข่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดไข่ชะอมกันนะคะ พริกแกงนะคะพริกแกงแล้วที่ขาดไม่ได้อีกที่สุดเลยก็คือกุ้งนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะสามฟองนะคะคุณผู้ชม
ทุบใส่หัว
สามฟองนะคะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ น้ำปลานะคะตาทิพรสนะคะผู้สนับสนุนใจดี
เขาให้
เข้าเมื่อไหร่บอกนะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือ ชะอม เราใส่ชะอมลงไปเลย
อุ้ยเฮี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 ย
อุ้ยเฮียร้อนหี ใส่น้ำมันลงไปนะคะ โอ้ยเหี้ยยัดการควยทอง
ตุ้ม
ไข่ชะอมที่เตรียมไว้นะคะ
เย้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
โอ้ย เอาไงดีวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำไงดีวะ เอ๊ะ เฮ้ยได้ว่ะ
คุณค่ะและอันดับต่อไปนะคะเราก็มาต้มน้ำใส่น้ำลงไปก่อน ระหว่างรอให้น้ำเดือดนะคะเราเอาพริกแกงลงไปได้เลยนะไม่ต้องรอให้แบบว่าจนเดือดมากนะคะพริกแกงส้มนะคะเราเตรียมไว้แล้วอันนี้ซื้อมาเลยขี้เกียจมานั่งตำเอง ใส่ลงไปเลยนะคะ
อืม
ในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะเราก็ จิบน้ำโค้กรอไปพลางๆ ทำไมมันชอบเข้าคอวะควรตั้งถังให้ห่างจากเตาไฟโอ้โหเมื่อกี้ตั้งติดมากเลยอะ
ได้ไหม
ไม่ได้เลย ทะเล เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มชะอมไข่จิ๋วนะคะ แล้วเมนูต่อไปนะคะ คุณขาเราเลือกไว้แล้วนะคะ คนนี้ค่ะ คุณกัญญารัตน์หยีเหม็น มาในเมนู กุ้งเผาค่ะ กุ้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งเผาของเรานะคะ เราก็ตั้งไฟแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำกุ้ง ขออ๋อฝาอยู่นี่
อ๋อต้องมีฝาปิดด้วยเหรอ
ใช่ เอากุ้งวางลงไปเลย
กูไม่กินคนหนึ่งอันเนี้ย
ให้ดูมันกุ้งนะคะ
เฮ้ยเหมือน จากอยุธยาปะเนี่ย
ทะเล เสร็จแล้วค่ะ เมนู กุ้งเผาจิ๋วค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ที่ดิฉันเลือกมานะคะ ดิฉันเลือกมาจากคนนี้เลย คุณสามีของดิฉันนะคะ คุณธนกิจอยู่สุขนะคะ เมนู ผักบุ้งไฟแดงค่ะ เรามาตำพริกกับกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันจะขึ้นเหรอ
ขึ้น
โอ้ย เฮ้ยขึ้นได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย
จับกระทะ ร้อน คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเมนู ผัดผักบุ้งไฟแดง
แดงเลยเมื่อกี้แดงจริงด้วยนะ
ใช่ไฟลุกเลยเมื่อกี้เห็นปะเราก็จะมานั่งชิมกันเลยว่า เมนูไหนที่เราทำเนี่ย เด็ดที่สุด แล้วก็มาถึงวินาทีที่ขนเพชรรอคอย เราจะชิมแกงส้มชะอมกุ้ง อืม ไข่เค็มมาก แกงส้มนะคะ รสชาติน้ำแกงเนี่ยกลมกล่อม แต่ตัวชะอมทอดเนี่ยคือเค็ม เค็มต่อมานะคะ เราจะมาชิม จุ้งเผากันค่ะ น้ำจิ้มคือได้มาก อันดับสุดท้าย ผัดผักบุ้งไฟแดง
เออนี้แดงจริงนะ
ไม่เป็นแกง ให้กุ้งเผาอันดับหนึ่ง แกงส้มอันดับสอง ผัดผักบุ้งไฟแดงอยู่อันดับสามค่ะ หมายความว่าอันนี้ไม่เป็นแดก <laughs> คุณผู้ชมค่ะ แล้วเพชรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ของเพชรนะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ แล้วใครน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะให้เพชรทำเมนูอะไรนะคะ ก็ request กันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเพชรจะมาทำตามที่บอกนะคะ ขอบคุณค่ะ